สวัสดีเจ้ากุคน มาปะกันแหมแล้ว ปูพาเข้าสวนแหมแล้วเจ้าวันนี้ ปูจะพามาเก็บผักคะน้าเจ้า นี่ โตแล้วเจ้า วันนี้จะพามาเก็บคะน้า อ้อ กุหลาบบานเต็มเลย เดี๋ยวปูเอาผ้าออกก่อนเจ้า นี่กุคน ปูเอาผ้าออกแล้วเจ้า งามขนาด น่ากินก็เจ้า พอกะ ผักคะน้างามงามสดสดจากสวน ปลอดสารพิษ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะเจ้าเนาะ เก็บเลยเจ้า สุมาเน้อเจ้าถ้าแดดมันส่อง ตอนนี้ห้าโมงปลายเจ้า จะหกโมงแลงละ แต่แดดมีแดดเจ้าแดดแหงวันนี้ ปู่ก็จะตัดหมดเลยเจ้า เดี๋ยวก็จะลงใหม่ ขอบคุณเน้อเจ้า ขอบคุณกูผู้กูคนที่ติดตาม ที่เข้ามารับชม ขอบคุณจัดหนักเน้อเจ้า ขอบคุณกู้กำลังใจเลยเจ้า ขอบคุณทั้ง YouTube และเพจ Facebook กูผู้กูคนเน้อเจ้า อืม มาตัดคะน้าต้วยกันเจ้าเนาะ มันนาลู อืม นี่กูคน งาม ปู่มักกินใบเจ้า ผักแทบกูอย่างเลย ปู่มักกินใบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห คะน้าหมูกรอบเนาะกูคนเนาะ ราดหน้า โอ้โห ลวกจิ้มน้ำพริก โอ้ย แดดมันส่องเนาะ หักเอาก็ได้เจ้า จะถอนเลยก็ได้ เพราะเดี๋ยวปู่ก็ลงใหม่เจ้า เดี๋ยวลงใหม่ก็จะถอนจะอีเลยเจ้า ถอนออกเลย เดี๋ยวค่อยตัดฮากมันออกเนาะ มันเวยดี นี่ โห พอกะ อวดคะน้ากำเตอ มาเจ้า ใผอยากได้คะน้าไปกิ๋นมาเอาเน่อ โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห โอ้โห สดสดเลย กุหลาบเจ้า วันนี้บานเต็มเก๊าแล้ว บานหมดแล้วเจ้า นี่ทุกคน เดี๋ยวค่อยตัดฮากออกเจ้า อันนี้บ้านพักอันน้อยเจ้า ปู่ก็จะเก็บเหมือนกั๋น ตัดนี่ อันนี้พริกเจ้า อันนี้กะเพรากำลังน้อยๆ นี่ ขอเสนอเก๊าบะเต้ดเจ้า ปี๋แรกก็เก๊าบะเต้ด <laughs> เฮามาลุ้นกั๋นว่าจะรอดก่อ จะมีหน่วยก่อ นี่เจ้า ปี๋แรกเลยเจ้า เก๊าแรก ปี๋แรกเก๊าแรกกับบะเต้ด เอามาปลูกเจ้า นี่ อันนี้ก็คะน้าเหมือนกั๋นเจ้า เดี๋ยวปู่ก็จะเก็บไปเลย ตัดนี้ผ่อกะงามงาม เก็บเลยดีกว่า ทุกคนผ่อกะ ผ่อคะน้าของปู่กะ งามขนาด ตอนแรกว่าจะเอาเอ่อบะเตดลงดิน มะละกอนะเจ้าก็บะเตด บะเตดก็คือมะละกอ แต่สาบอกว่าคือลงกระถาง เผื่อได้เอาขึ้นบ้านว่ะ อันนี้เก้าพริกของปีแล้วเจ้า ก็ยังรอดอยู่ เอาขึ้นบ้านก็เอามาลงดิน นี่ โอ้โห ถอนเลย โอ้โห พอกะ งามทุกคน พริก กำลังจะออกดอก กะเพรา ถอนเหมือนเดิมเจ้า เฮาตัดก็ได้เจ้า เดี๋ยวมันก็ออกยอดออกแขนงมาเนาะ แต่ปู ถอนเลยเจ้า ง่ายดี ลงใหม่ ถ้าเฮาบ่เก็บมันก็แก่กินบ่ลำเพราะกะ อันนี้โดนทากแทะแล้ว พอใบมันกะ มา พริกเจ้า บะก้อยดก นี่ในบ้านหลังใหญ่เจ้าบ้านพักหลังใหญ่ นี่ นี่กูคนปู่ตัดหากออกแล้วเจ้า นักขนาดเลยเพราะกะ งามโตยคะน้าของเฮา โอ้โห นี่กูคน โอ้โห มาเจ้ามาไผอยากได้พักมาเอาไปกิน นี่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  งาม ตัดนี่ยังน้อยอยู่เจ้าละไว้ก่อนเฮายังบ่ตัด บานน้ำแก้ว นี่ก็บานน้ำแก้วเจ้า ฟักทอง <laughs> หอมป้อมเจ้า หอมป้อมเหลืออยู่เมื่อกี้ ปู่เก็บไปกินแล้วเจ้า อ่า เริ่มสุกแล้วเจ้า เริ่มแดงแล้วเนี่ย อ่ะ ไอ้เก็บ <laughs> คือสาเก็บสตรอว์เบอรี่ฝั่งนี้เจ้า แดดส่อง เหลือบ่นักแล้วเจ้า เก็บไปก่อนแล้วบางเตื้อก็บ่ได้ถ่ายเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิป แดดส่อง หันก็เจ้าทุกคน เออ ชัดว่าเถอะ โอเค ตั้งเถอะ เออ งามเจ้าตัดนี้ หวานเจ้า ธรรมชาติเลย หดน้ำบดาย ปอได้เก็บกินอยู่เจ้า อืม
Oh, lass noch einen Tag.
ทากก็นักเจ้า Fertig. เออ ตัดนี้จะปลูกข้างบ้านเจ้า หน่วยบ่ค่อยใหญ่แต่ก็หวานเจ้า โอ้ ชื่นนะ
Mhm. Merkt man von zwei Tagen schon mehr als immer nur ein Tag, ne? Jetzt haben wir ja ein bisschen Glück und dass kein Regen ist.
โอเค นี่ทุกคน อันนี้ดอกไม้เจ้า อันนี้ เอ่อ ลาเวนเดอร์ ยังบบานเจ้ากำลังตูมนี่ เขาก็ มาตัดนี่ต่อเจ้า แต่ตัดนี่มีน้อยแล้วเจ้า เพราะเก็บก่อนหน้านี้แล้ว ตัดนี่ทากกินนักเลยเจ้า เหลือบ่นักแล้ว ทากมันก็มักกินเหมือนคนเนาะ นู่น น้อยๆ <laughs> โอ
Oh, da war eine Schnecke dran.
้ เป็นหูเลยเจ้า โดนแทะ โอเค Come here. โอ้อันนี้ไอ้เนี่ย
Ja. Da ist mal hier, guck mal hier. Na, das seid ihr noch fertig.
โชว์เอาโอ้ย แดดส่องน่ากินก็อ่านย่างหยังไอ้
Ja.
หยังหดน้ำสาหดน้ำบะเขือส้มเจ้า น้ำตี้เฮาน้ำมักอ่ะ ที่เฮาไปเก็บตำแยฝรั่งมามักอะเจ้า
Brennnesseldünger,
อย่า
Brennnesseljauche.
เนี่ยบะเขือส้มเจ้าสาเอาน้ำมักตำแยที่เฮาเก็บวันหันมักวันหันนั้นเนาะเอามารดเจ้าสุมาเน้อเจ้าย้อนแสงแดดมานี่ก็จะเป็นผักไผ่เจ้าผักไผ่นี่ข้าวตองเก้าบะขูดเจ้านี่พอมันโดนแดดอะเจ้า แดดเผาใบมะขูดงามงามโอเคเจ้าเดี๋ยวปะกันคลิปหน้าเนอะเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีครับอ้ายชูส
Tschüss.
ชูส